สวัสดีค่ะทุกคนพอนี่มาแล้วค่ะพอนี่กับแม่ก็มาแล้วค่ะ สวัสดีโพนี่ไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โพนี่กับพี่ก็มาแล้วนะคะ โพนี่มันก็ไปไหนก็ไปกับพี่ด้วย ตอนนี้เราอยู่ต่างจังหวัดมันก็มาด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าโพนี่มันเป็นเหมือนเพื่อนเรา บางทีมันเป็นเหมือนแบบ เราใช้พูดกับมันเวลาก่อนนอน บางทีแบบเรามีเรื่องเครียด มีความทุกข์ เราไม่มีใคร เราก็จะปรึกษามัน มันก็เหมือนเพื่อนเราคนหนึ่งที่รู้ใจ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ มีความสุขกับสิ่งเล็กๆ ที่เรามีอยู่ในบ้านนะคะ บางครั้งช่วงนี้เราก็จะมีปัญหา มีความทุกข์ใจ มีความกังวลใจ มีความวิตกกังวล มีความเหนื่อยล้า ซึ่งบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่า อะไรเกิดขึ้นในชีวิตเรา ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ มันก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตครั้งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ ของเรา ซึ่งเราก็ไม่คาดคิด หรือว่าง่ายๆคือเราอาจจะคาดหวังในสิ่งที่เรา อยากได้แต่แล้วมันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว กระทบจิตใจของเราแบบมาก แต่ถามว่าพลังใจของเรายังดีไหม มันก็ยังจะไม่ดีแบบฟื้นฟูขึ้นมาได้ขนาดนั้นถูกไหมคะ ต้องใช้อะไรคะ เวลา เวลามันจะช่วยเรา และอีกอย่างหนึ่ง เราก็ต้องรู้สึกว่า บางครั้งทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้น มี ตั้งอยู่และดับไป เราต้องรู้จัก เหมือนการปล่อยวาง บางครั้งการปล่อยวางก็คือการปล่อย ไม่ใช่ปล่อยมือหรือปล่อยอะไรเงี้ย ปล่อยแบบความคิดของเราอะ ให้เป็นอิสระ คิดว่าสิ่งนั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน มันเกิดขึ้นได้ แต่ที่เราแบบไปตั้งมั่นยึดมั่นมันไว้ ก็เลยทำให้เราแบบเป็นทุกข์ แต่ถามว่า เฮ้ย มันจะแบบหายได้ใน2วัน3วัน มันก็ไม่ใช่หรอกค่ะ ที่มาพูดนี่ก็คือแบบ แค่อยากให้รู้ว่า เฮ้ย ต้องใช้เวลานะคะ ทุกอย่าง กำลังใจ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำได้ อย่างเช่น พี่ชอบอ่านหนังสือ หรือฟังบอดแคสต์ คุยกับโพนี่ แล้วก็แบบ ก็ยังมีกำลังใจอยากแบบนำข้อมูลดีๆ สิ่งดีๆ ที่เราแบบนำมาแบ่งปันให้กับทุกคน ได้นำไปใช้ปรับปรุงพัฒนาหรือว่าเอาไปเหมือนว่า เอ้ยสิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ดี เอาไปปรับปรุงใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ หรือแม้แต่แบบการมีชีวิตคู่ การจะมีคู่รัก การมีแฟน การมีทัศนคติที่ดีในเชิงบวก บางครั้งเราคิดสิ่งดีๆ ความโชคดีก็จะกลับมาหาเรา อาจจะไม่ใช่วันนี้ แต่ถ้าเราคิดบ่อยๆ คิดย้ำในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดี คิดดี สิ่งที่เราคิดออกมา คิดลงไปในจิตใต้สำนึกของเราออกมา บางครั้งมันอาจจะเป็นความโชคดีที่กลับมาหาเรา ซึ่งวันหนึ่งเราก็ไม่รู้ตัวก็ได้ว่า เฮ้ย เราก็เป็นคนโชคดีคนหนึ่ง แต่วันนี้ในเมื่อเรามีปัญหาความทุกข์ใจ ไม่ใช่ว่ามันจะหมดไป แต่ก็ยังมีพลังใจกำลังใจของทุกคน สิ่งเล็กๆน้อยๆที่นำความสุขมาให้เราได้ เราก็เอามาแบ่งปัน ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่กดติดตามกดหัวใจด้วยนะคะ ช่วยแชร์ข้อมูล เป็นกำลังใจให้กันตลอดไป แล้วพบกันนะคะทุกคนโพนี่ ขอบคุณนะคะที่กดติดตาม แม่ต๊อบกับโพนี่จะมาแบ่งปันความรู้อีกค่ะ บ๊ายบาย